เป็นไงบ้างวันนี้เอาพูดให้ฟังหน่อยเกมการชกวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่อนข้างพอใจครับ
พอใจขนาดไหน พอใจยังไง
ค่อนข้างค่อนข้างพอใจ
ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจได้อะไรอะวันนี้เราชนะเขาลูกไหน
ครับ ประมาณยกสามครับ
ยกสามได้อะไรครับ
ได้เข่าได้เตะครับ
จำได้ไหม โอ้ได้จังหวะจังหวะเราดีกว่านะนะทั้งวงในวงนอกอ่ะ
ครับ ครับ
นะคู่ต่อสู้มีอะไรที่ทำให้เราตกใจไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ครับ
มีโดนหมัดโดนศอกบ้างไหมเนี่ยวันนี้
โดนครับโดน
เออโดนเหมือนกันเนี่ยใช่ไหมหน้าหงายเหมือนกันใช่ไหมยกไหนยกไหน
ครับ ครับ
ที่หน้าหงายเงือบอ่ะ
ยกห้าครับ
ยกห้า
ครับ
ยกแรกๆอ่ะมีไหม
ก็ยังไม่โดนครับ
ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะ
ครับ
พอได้อยู่ไหมวันนี้ ถ้าเกิดให้คะแนนตัวเองได้ประมาณสักกี่กี่แต้มอะเอา
แปดจุดห้าครับเต็มเต็มสิบให้แปดจุดห้าแปดจุดห้า
อ่า ฮะ เต็มสิบได้เท่าไหร่ ฮะ
แปดแปดจุดห้า
อ๋อเอาแปดจุดห้าก็โอเคนะเจ็ดสี่นี่เจ็ดสี่ใช่ไหมโอ้ยชนะกี่ครั้งแล้วนี่
ห้าครับ
เหมือนกับรองออสารคามสัมภาษณ์มาหลายครั้งแล้วนะเนี่ยใช่ไหมสัมภาษณ์สัมภาษณ์มากี่ครั้งห้าครั้ง
ห้า
ห้าครั้งเลย
ครับ
โอ้ห้าครั้งน่าจะมีเข็มขัดแชมป์แล้วมั้งมียังเนี่ย
ยังครับ
ยังอีกเหรอพี่กัดเท่าไหร่ที่ที่เราคิดว่าที่สุดของเราอ่ะ
เออร้อยยี่สิบ
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบสองได้
อ้าวร้อยยี่สิบสองก็มีโอกาสเนี่ยอยู่ในเวอยู่ร้อยยี่สิบสองใช่ไหมยังมีโอกาสอยู่เอาสักกี่ครั้งอะถ้าเกิดว่าแหม่อยากจะขึ้น
ก็ลองกับ
ขึ้นขึ้นบัลลังก์หน่อยฮะ
พวกพี่เก่งๆนะครับ
อ๋อรอก่อนใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่สถิติเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากเลย
ครับ
ต่อเนื่องมาตั้งห้าครั้งแล้ว
ครับ
มีไหมในใจอยากจะวัดกับใคร อยากจะวัดกับใครมีไหม
ก็อยากลองวัดกับคู่ปรับครับคู่ปรับเก่า
ใคร ใคร
คู่สิงห์ครับ
เอ้าผู้สิงห์
แต่เขาไป
ของชนพูนะ
ครับ
ผู้สิงห์ก็บอกเอ้ยวันไหนชกอยุธยาอยู่ไหมเออ
โยอยุธยา
เออใช่ไหมชกอยุธยาอย่างผู้สิงห์ก็ชนะใครมาเนี่ยเร็วๆเนี้ยเอาพอ
ล่าสุดก็
อ่า พอได้ไหมนี่ ถ้าเกิดเจอกันเนี่ยเอ้า
ได้ครับแต่ว่า
พิกัดเท่าไหร่ครับถ้าเกิดถ้าเกิดเจอกันพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบ แปดสิบเก้าร้อยยี่สิบได้ครับ
ร้อยสิบแปดสิบเก้าเอ้าเมื่อกี้บอกร้อยยี่สิบสอง
ทำทำได้ ร้อยแปด
ได้ได้ต่ำสุดน่าจะร้อยสิบแปดครับ
เอาถ้างั้นก็ถ้างั้นก็ไปไปหวังตำแหน่งไอ้แชมป์ร้อยสิบแปดเลยดิใช่ไหมถ้าเกิดร้อยสิบแปดได้ใช่ไหม
ครับ ครับก็อยากสร้างกระดูกกันครับ
อ๋อแต่แต่ถ้าเกิดว่าพี่ภูสิงห์นี่พอได้ไหมไปหน้า
ครับได้
เพราะโมเตอร์จะได้ทำงานง่ายขึ้น
ครับ
ได้ใช่ไหมเอาล่ะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับน้อง
อายุสิบห้าปีครับ
จังหวัดไหนเนี่ย
ศรีสะเกษครับ
ฮะเอาบอกพี่น้องหน่อยติดตามหน่อยเอา
ก็
เดี๋ยว
ฝากสาวศรีสะเกษครับติดตามผมหน่อยครับ
ครับผม ช่างช่างนุ่นครับช่างนุ่นขอขอเชิญหน่อยช่างนุ่นช่างนุ่นครับช่างนุ่นขอเชิญหน่อย วันนี้เป็นไงบ้างนี่ช่างนุ่นวันนี้เอาถามหน่อยเอาเป็นไงบ้างครับวันนี้คุมหัวเรือน้องเป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้วันนี้ก็ต่อยได้ได้ตามที่เทรนเนอร์เขาสั่งอยู่
เออเออเออ
ผมผมไม่ค่อยได้สอนอะไร
ครับครับ
ก็คอยคอยดูแลว่าบรรยากาศเป็นยังไง อ่า ต้องต่อยทรงไหนจะถอยจะเดิน
อ๋อ ครับ คุมหน้าเสือคุมหน้าเสือคุมหน้าเสือ
ช่วยดูครับ หลานหลานลูกน้องจับหลาน
หลานด้วยเหรอ
ทีมงานปันดักแต่ว่าหลานผมผมเป็นคนส่งเข้ามาเป็นยินดี
โอ้โหแล้ว
น้ำหนัก ไฟตอนเนี้ยตอนปีใหม่เนี่ย
ครับ
น้ำหนักมันขึ้นเยอะเกิน แต่ว่าตอนต่อไปเนี่ยร้อยสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดพอเพราะน้ำหนักมันไม่ถึงหกสิบโลไปปล่อย
อ่า อ่า สิบแปดได้ไหมเนี่ยเอา
สิบแปดได้ไหมได้ แต่ว่าอ่าเรายังไม่ตั้มจำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าสิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันยังยังพอมีคู่ชกอยู่แต่ถ้ามันเริ่มตันคู่ชกเราก็ต้องลดบ้าง
อ๋อเพราะว่า อ่า
ปล่อยบ้าง
ถ้าเกิดว่าไฟต์หน้าเจอภูสิงห์เนี่ย คิดว่าคู่นี้เป็นยังไงอ่าไอ้ไอ้เอกเอกอยู่เนี่ยอ่ะผู้ช่วยโปรโมเตอร์อ่ยู่เนี่ยอ่ะ
อา ภูสิงห์เราเคยแพ้เขามาแล้วสองครั้ง
อ่า ครับ
มันเป็นมวยที่
ส่งด้วยกันไหม
แพ้ทางหาต่อยตัวใหม่ก่อน
อ๋อแต่ทำไมก่อน
เห็นเห็นเสียนะว่าเพชรกาก้าหรืออะไรทั้งอย่างนะเพชรเพชรกาก้าตัวที่เปลี่ยนชื่อมาวันนั้นนะอะไรนะ
อ้าวเฮอาก้า ล่าสุดล่าสุดนี่ ดำเพชรด
เพชรดำอ่ะ
เพชรดำเป็นเป็น
อ่า
อ่าอ่า
เพชรดำ
อ๋อเออเออล่าสุดแพ้
อ่าอ่า อ่าเพชรดำเรานมมวยไทย
ล่าสุดแพ้ แพ้ แพ้ แพ้ยกห้าน่ะ
ใช่ธรรมดาธรรมดาอ่า ไปต่อยบ้านนอกแล้วมันแพ้ ฟอร์มไม่สวย
ครับครับ
เสียนะว่าจะให้ต่อยเพชรกาก้า
เอาละครับ
ตอนนี้อ่ากลับมารอบเนี้ย ชนะแล้วเนี่ย
อ่า
ก็น่าจะได้ น่าจะได้ละ
ได้นะว่าห้าไฟต์แล้วนี่
ครับ
ห้าไฟต์ชนะ
ครับ
รวดแล้วเนี่ยช่างนุ่นอาชีพเท่าไหร่เนาะอาชีพน้องเท่าไหร่
ผมไม่ได้เล่นเพราะว่าผมได้คู่ก่อนเยอะแล้วคู่นี้ไม่เล่นเชียร์อย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่าผมก็ส่งค่าน้ำมันหลานกลับบ้านอยู่
อ๋อ เออเออเออโอ้รอบคอบรอบคอบมากเลยนะเออตีหัวกลับบ้านตีหัวกลับบ้านน่ะ
ก็ได้ ได้ไอ้สั่งลบไปเยอะ
เออ
ผมก็เลยไม่ไม่ไม่เล่นก็ได้เชียร์หลาน
โอ้โห
แต่ว่าก็ได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆก็เดี๋ยวดูแลค่าน้ำมันก็แล้วกัน
โอ้ อ่า อ่าโอเคโอเคครับผมอ่ายินดีด้วยนะยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยพี่เออ